ทนายตั้มแฉต่อเอิร์ธซ่า คีย์แมนสำคัญคนสนิทรมต.เอี่ยวเว็บพนัน ทนายตั้มแฉต่อเอิร์ธซ่า คีย์แมนสำคัญคนสนิทรัฐมนตรี ลั่นร้อนตัวหรือไม่ยังไม่เอ่ยชื่อแต่มีคนไปแจ้งความแล้ว 24 กรกฎาคม 67 นายษิทราเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนเดินทางไปที่รัฐสภาหลังประสานขอข้อมูลเรื่องนายตำรวจรัฐมนตรีและสก.ที่เกี่ยวข้องกับเว็บพนันไว้กับนายเลิศศักดิ์พัฒนชัยกุลประธานคณะกรรมาธิการและคณะกรรมาธิการป้องกันปราบปรามการฟอกเงินและยาเสพติดพร้อมระบุว่าทางกรรมาธิการปปง.มองว่าคดีนี้เป็นคดีสำคัญที่เกี่ยวข้องกับรัฐมนตรีและนักการเมืองระดับจังหวัดที่เกี่ยวข้องกับรัฐมนตรีและอยู่ในเครือข่ายเว็บพนันจึงประสานให้ตนเองเข้าให้ข้อมูลกับกมธ.ปปง.ซึ่งก่อนหน้านี้เดือนมิถุนายนก็เคยได้ไปยื่นหลักฐานเรื่องนี้กับสำนักงานปปง.มาแล้วแต่ปรากฏว่าต่อมาทางตำรวจสอท.ได้ไปจับเว็บพนันเครือข่ายที่เกี่ยวข้องกับลูกของอดีตสว.และเกี่ยวข้องกับคนกลุ่มนี้แต่ยังไม่ได้มีการยึดทรัพย์อะไรวันนี้จึงได้ปรึกษาและมายื่นกมธ.ปปง.ให้ติดตามความคืบหน้าเรื่องการยึดทรัพย์และให้ช่วยขอข้อมูลบัญชีธนาคารเพราะเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับเจ้าหน้าที่หน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้องเว็บพนันออนไลน์ส่วนหลักฐานที่นำมายื่นในวันนี้ประกอบด้วย statement การโอนเงินของเครือข่ายเว็บพนันครั้งละ 30-40 ล้านบาทและกระจายไปยังบัญชีต่างๆซึ่งถ้าสามารถตรวจสอบได้ก็จะรู้ว่าใครเกี่ยวข้องกับเครือข่ายเว็บพนันนี้บ้างซึ่งไม่ได้มีเพียงเว็บเดียวที่สอท.จับกุมยืนยันว่าหลักฐานที่ได้มาอย่างถูกต้องน่าเชื่อถือแต่ไม่ขอเปิดเผยว่าใครให้ข้อมูลทั้งนี้ยอมรับว่าหลักฐานที่มีอาจไม่สามารถเอาผิดกับรัฐมนตรีคนนี้ได้เพราะไม่ได้ทำเว็บเองแต่รับเป็นหุ้นลมและจ่ายเป็นเงินสดทำให้ไม่มีเส้นทางการเงินสาวไปถึงได้แต่ส่วนของสก.และตำรวจเชื่อว่าสามารถดำเนินคดีได้ขณะเดียวกันก็มองว่าการจะเอาผิดใครก็ต้องอยู่ที่ตำรวจว่าจะสามารถตรวจสอบเส้นทางการเงินได้หรือไม่แต่เชื่อว่าผู้กระทำความผิดมักจะทิ้งร่องรอยไว้เสมอส่วนเรื่องแชทไลน์ลักษณะเป็นกลุ่มสั่งการเครือข่ายเว็บพนันจะเห็นว่ามีโปรไฟล์ที่ชื่อคล้ายสก.รายหนึ่งและยังมีชื่อบุคคลที่ใช้โปรไฟล์ว่าเอิร์ธซึ่งทราบข้อมูลมาว่าเป็นทีมงานใกล้ชิดของรัฐมนตรีกระทรวงหนึ่งซึ่งหลังจากนี้ตัวเองจะเปิดเผยข้อมูลของขบวนการนี้ออกมาเรื่อยๆโดยมองว่าเป็นขบวนการใหญ่และมักมีสายตำรวจบอกข้อมูลการจับเว็บล่วงหน้ารวมถึงหาเว็บพนันเล็กๆมาออกหน้าให้ตำรวจจับแทนเว็บใหญ่ จึงทำให้เวลาออกข่าวตำรวจจับได้แต่เว็บเล็กๆพร้อมโต้นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ที่บอกว่าแชทที่ได้มาตัวนายอัจฉริยะก็เคยได้รับมาตั้งแต่ปี 2562 แล้ว ทนายตั้มมองว่าถ้าได้มาตั้งแต่แรกทำไมไม่ออกมาเปิดเผยหรือมีส่วนได้เสียกับใครหรือไม่ถึงออกมาเถียงแทนให้เว็บพนันส่วนที่นายอัจฉริยะออกมาให้สัมภาษณ์สื่อว่าทนายตั้มจงใจใส่ความรัฐมนตรีเพราะไม่ยอมช่วยเหลือคดีนายตำรวจคนหนึ่งที่อยู่ในปปช.ขณะนี้ทนายตั้มมองว่ารัฐมนตรีคนที่ตัวเองออกมาแฉไม่ได้มีอำนาจแต่สั่งการปปช.ได้พร้อมบอกว่าคนที่จะคุยกับปปช.ได้มีคนเดียวคือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐส่วนประเด็นที่มีรัฐมนตรีส่งทีมกฎหมายไปแจ้งความดำเนินคดีกับตนเองทนายตั้มบอกว่าตนทราบจากข่าวแล้วว่ามีการดำเนินคดีตนเองที่จังหวัดพะเยาซึ่งมองว่าอาจเป็นการร้อนตัวหรือไม่เพราะที่ผ่านมายังไม่เคยพูดชื่อรัฐมนตรีคนไหนออกมาเพียงมีการแก้ข่าวให้พลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมว่าไม่ใช่รัฐมนตรีที่ตกเป็นข่าวอย่างไรก็ตามหลังจากออกมาแฉยอมรับว่ามีหลายคนติดต่อมาให้ตนเองพาดพิงชื่อรัฐมนตรีคนดังกล่าวให้น้อยลง